ครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับลุงน้ำตาลพาเที่ยวอีกแล้วนะครับวันนี้ลุงน้ำตาลก็มาอยู่ที่ หาดบางแสนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณวงเวียนของหาดบางแสนนะครับ สวยงามไหมครับเพื่อนๆ ก็ ลุงน้ำตาลก็ไม่ได้มาหาดบางแสนนานแล้วนะครับ ก็วันนี้ลุงน้ำตาลก็จะพามาเลาะหาดบางแสนนะครับ มาเลาะดูชายหาดบางแสนกันนะครับว่า ตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไงนะครับมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง นี่นะครับหาดบางแสนเขาจะมีร่มนะครับ มีของขายเยอะมากนะครับเนี่ย เดี๋ยว ตอนนี้ก็จะขี่พาเพื่อนๆเลาะไปดูก่อนนะครับว่า ชายหาดบางแสนตอนนี้ ก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงดูนะครับเพื่อนๆ
มีที่จอดไหมเว้ย
จะมีที่จอดไหมครับเนี่ย ตอนนี้พยายามจะหาที่จอดอยู่นะครับ นี่ขนาดเป็นวันวันนี้วันอังคารนะครับไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ คน เยอะมากวันนี้ชายหาดบางแสนของเรา ก็แทบไม่มีที่จอดเลยนะครับ
จอดซ้อนคันบักหลาย
ขี่มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ลุงน้ำตาลก็ยังหาที่จอดไม่ได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ก็จอดซ้อนซ้อนแถวกันเป็นเป็นสองสองคันซ้อนนะครับ ก็ ซ้อนสองไม่พอซ้อนมาแถวสามเลยนะครับตอนนี้ หาดบางแสนชลบุรีนะครับ ก็ เดี๋ยวอาจจะไปหาที่จอดนะครับแล้วก็เดินเลาะๆถ่ายบรรยากาศเพราะบรรยากาศเนี่ย บริเวณหาดจะเหมือนกันหมดนะครับมีร้านค้าขายของ สองข้างทางนะครับแล้วก็มีเตียงผ้าใบ เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดู สักแวบนะครับ ตอนนี้ก็ได้ที่จอดอยู่ตรงบริเวณ เกือบถึงต้นหาดนะครับเพราะว่าทาง หาดด้านวงเวียนนี่มีนักท่องเที่ยวเยอะ ก็ลุงน้ำตาลก็มาจอดอยู่งี้นะครับ ก็การจอดอย่างนี้ต้องไม่ใส่เบรกมือนะครับเพื่อเวลารถ ที่จอดอยู่เนี่ยจะออกก็ จะได้ดันออกได้นะครับ ไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆมาดูบริเวณชายหาดบางแสนด้านในนะครับว่า ตอนนี้ก็ค่อนข้างคึกคักเลยนะครับรอรับวันสงกรานต์ ก็จะมีเตียงผ้าใบให้นักท่องเที่ยวมา นั่งพักผ่อนหย่อนใจเล่นน้ำทะเลนะครับแล้วก็จะมีสองฝั่งทางนะก็จะเป็น ร้านอาหารจำนวนมากนะครับ สองฝั่งทางเลยด้านนี้จะเป็นช่วงจะ เขาเรียกทางที่จะมาแหลมแท่นนะครับก็ บริเวณนี้ก็ร้านค้าก็จะไม่เยอะเท่าบริเวณ ด้านนู้นนะครับบริเวณวงเวียน ไปเดี๋ยวไปเดินดูนะครับชายหาดบางแสนว่าตอนนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้ก็มาอยู่บริเวณชายหาดบางแสนละ ก็ ตอนนี้เป็นช่วงน้ำลงนะครับช่วงน้ำลงก็จะ ลงไปประมาณ สามสี่ร้อยเมตรนะครับไปด้านล่าง นักท่องเที่ยวเยอะนะครับตอนนี้ เยอะมาก นี่ขนาดเป็นวันนี้วันอังคารนะครับก็นักท่องเที่ยวก็เยอะ มีจำนวนเยอะมาก ไปเดี๋ยว ลองไปดูน้ำด้านล่างนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศชายหาดบางแสนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นด้านแหลมแท่นนะครับ ก็ เป็นสวรรค์ของนักตกปลา ด้านนี้ก็เป็น ด้านที่นักท่องเที่ยวจะมาเล่นน้ำกันนะครับ ส่วนต้องบอกเลยนะครับ คือนักท่องเที่ยวจำนวนมากจะอยู่ทางด้านวงเวียนนะครับวงเวียนที่เราเข้ามาจากแยกบางแสนจะมาเจอวงเวียน ด้านนู้นก็ คนเยอะมาก ด้านนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะไปแหลมแท่นนะครับก็เลย เขาเรียกว่าช่วงปลายหาดปลายหาดที่จะไปแหลมแหลมแหลมแท่นก็คนจะน้อยกว่านะครับ คนจะไปเยอะช่วงวงเวียนนู่นนะครับ
ไม่ออก
บรรยากาศ สวยๆลมเย็นๆนะครับที่ทะเลบางแสน ก็ใครว่างๆก็ลองแวะมาเที่ยวชมนะครับ ลองมาเล่นน้ำที่ทะเลบางแสนดูนะครับ น้ำทะเลแก้ร้อนได้อย่างดีนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันมีอะไรให้เราดูอีก เดี๋ยวอาจจะไปดูของกินสักอย่างสองอย่างนะครับที่บริเวณร้านค้าชายหาด เพื่อนๆมาดูนะครับตรงนี้พอหยอดน้ำลงไปมันจะดันน้ำขึ้นดันน้ำดันน้ำขึ้นนะครับลองดู
ตัวอะไรวะ
อ่ะลองลองหยอด
เหมือนปูเลยอะ
น่าจะเป็นปูหรือหอยไม่แน่ใจนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยน้ำมันจะขึ้นลงขึ้นลงอยู่นะครับ บริเวณเนี้ย ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรเหมือนกันนะครับ ไม่ปูก็หอยอะครับ หลังจากไปเดินดูชายหาดมา แป๊บหนึ่งก็มาเดินตรงถนนเส้นนี้นะครับเป็น ถนนที่จะมีร้านค้าขายอาหารสองฝั่งทางนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูว่าจะได้อะไรกินบ้างหรือเปล่านะครับไปไปดูกัน เดี๋ยวถ้า สนใจจะกินอะไรก็ค่อยแวะถ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ แม่บ้านมาเจอ ไอศครีมนะครับไอศครีมอ่าไอศครีมมะพร้าว เป็นไอศครีม ใน ถ้วยมะพร้าวนะครับ แม่ค้าบอกให้ฟรีวันนี้แจกฟรี <laughs> ก็ นี่นะครับ จะ <laughs> ก็เนี่ยสองฝั่งทางก็จะเป็นอาหารต่างๆนะครับ ก็ไอศครีมแก้ร้อน นะครับ น่ากินเลยทีเดียวนะครับไอศครีมมะพร้าว นี่นะครับ
ใส่นม ถั่วไม่เอาเลยคะ ถั่วไม่เอาจ้ะ
แม่ค้าแม่ค้าบอกไม่อร่อยคืนได้ <laughs> โอเค ไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพาเดินไปฝั่งนี้นะครับไปเดินดูว่ามีอะไรขายที่น่าสนใจอีกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลนะครับแล้วก็ส้มตำแล้วก็ไก่ย่างนะครับจะเป็นซะส่วนใหญ่ ไปไปดูกันนะครับมีอะไรขายที่น่าสนใจอีก
ไอติมของแม่ มันออก
ก็หลังจาก ลุงน้ำตาลเดินทางเดินดูมาได้ระยะหนึ่งนะครับก็ คือสองฝั่งทางก็จะเป็นร้านค้า เหมือนที่ลุงน้ำตาลบอกไปนะครับขายส้มตำไก่ย่างอาหารทะเลนะครับแล้วก็ ด้าน โน้นก็จะเป็นเตียงนะครับให้นักท่องเที่ยวได้มานั่ง ก็ไม่มีอะไรละ ลุงน้ำตาลพาเลาะ อี พี นี้ก็เดี๋ยวจะขี่ไปทางแหลมแท่นนะครับไปดู บรรยากาศบริเวณแหลมแท่นนะครับว่าตอนนี้ จะมี กลางวันนี่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีนักตกปลานะครับส่วนมากนักตกปลาจะมากลางคืนนะครับแหลมแท่น ก็ไปดูกันนะครับเดี๋ยวจะพาเลาะไปดู ตรงบริเวณแหลมแท่นนะครับ แต่คิดว่าเขาสามมุกคงไม่ขึ้นไปนะครับเพราะลิงบริเวณเขาสามมุกนี่ค่อนข้างจะ ดื้อนะครับก็ชอบทำลายข้าวของ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขับเลาะไปเรื่อยๆบริเวณแหลมแท่นด้านโน้นนะครับ ไปกันเลยครับผม ก็ หลังจากมา เอาลุงน้ำตาลออกมาแล้วนะครับก็ไปเดี๋ยวขี่ไปดูทางแหลมแท่นกันนะครับว่า ตอนนี้ บรรยากาศบริเวณแหลมแท่นจะเป็นยังไงนะครับไปกันเลยครับเพื่อนๆด้านหน้าก็จะเป็นโรงแรมอะไรเนย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นโรงแรมอะไร ก็ตอนก็ขับมาเรื่อยๆนี่นะครับก็เป็นบริเวณ ถ้าจริงๆต้องเรียกด้านนี้ด้านแหลมแท่นเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นต้นหาดนะครับทางฝั่งวงเวียนก็เรียกว่าเป็นทางปลายหาดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเข้ามาก็คือขับมาจากกรุงเทพก็จะไปเข้าทางแยกบางแสนนะครับ มันก็เลยจะกลายเป็นทางเข้าตอนแรกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ขับมาก็จะมาสุดที่โรงแรม เอส ทู นะครับ เอส ทู ห้าสอง นะครับแล้วก็โรงแรม The The Chat โอเคครับแล้วก็จะโค้งออกไปนะครับ เพื่อไปแหลมแท่นอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปดีกว่านะครับ เลี้ยวซ้ายไปเลาะด้านนี้ไปดีกว่านะครับถ้าด้านนู้นจะไปเขาสามมุกนะครับ ไปแหลมแท่นต้องเลาะซ้ายมานะครับ พอเลาะมาด้านนี้นะครับก็จะมีเป็นเตียงผ้าใบนะครับแต่ด้านข้างก็จะเป็นแหลมแท่นนะครับเป็นวิวไม่ใช่จุดเล่นน้ำนะครับเป็นราวถนนนะครับให้เดินชมวิว จุดแหลมแท่นนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับว่า เป็นยังไง พอจอดมาก็มาสะดุดตาตรงนี้นะครับเห็นมีบ้านโบราณนะครับ เนี่ย น่าจะเป็นบ้านร้างโบราณและเนื้อที่ก็กว้างขวาง แต่ไม่มีคนอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูถ่ายบรรยากาศด้าน ด้านในให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าบริเวณแหลมแท่นนะครับ ไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง จุดนี้ไม่ใช่จุดที่จะเล่นน้ำนะครับเเป็นจุดที่มานั่งพักผ่อนชิลๆดูทะเลดูอะไรไปนะครับ เพราะเนี่ย ด้านนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเหมือน จุดให้เดินออกกำลังกายแล้วก็มีเตียงให้พักผ่อนนะครับ แล้วก็จะมีทางสะพานบันไดให้ลงด้านล่างหรือเปล่าเอ่ย มีไหมไม่อ๋อมีบันไดให้ลงไปด้านล่างนะครับไปเดินที่ชายหาด นี่นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำอยู่เยอะพอสมควร ส่วนด้านนี้ก็ไม่มีนะครับด้านนี้จะเป็นโขดหิน ด้านไปตรงนู้นก็จะเป็นแหลมแท่นนะครับไปเดี๋ยวจะมาเก็บตอนนี้ก็แค่เก็บบรรยากาศแป๊บๆให้ดูบริเวณด้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปต่อที่แหลมแท่นเลยครับ ไปไปกันเลยครับ ก็ขี่มาเรื่อยๆก็จะมาเจอ นี่นะครับจุดตกปลาของนักตกปลาด้านหน้านะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นเหมือนอะไรที่กำลังก่อสร้างอยู่ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับเป็นจุดตกปลาของนักตกปลาเลยนะครับเนี่ย ที่นักตกปลาส่วนใหญ่จะมาตกปลาทางด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมาตกปลาช่วงด้านนี้ ก็ตอนนี้ก็มีนักตกปลามาตกปลาอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยจะเยอะนะครับ
ไปวนหาที่จอดกัน
ก็ขี่มาก็จะมาตรงนี้นะครับ ตอนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น Walking Street บางแสนนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเวทีดนตรีเล่นอยู่ด้านนี้นะครับ ก็พาลุงน้ำตาลมาจอดอยู่หน้าเวทีดนตรีนะครับ นี่นะครับ น่าจะมีเสาร์อาทิตย์หรือศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้นะครับ ที่ Walking Street ด้านนี้ นี่นะครับ เพื่อนๆเนี่ย ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คิดว่าตอนเย็นเนี่ยจะมีร้านขายของเต็มเลยนะครับ บริเวณนี้ จุดนี้จะเป็นจุดที่ นู่นนะครับ แหลมแท่นนะครับ เป็นจุดที่มาตกปลากันนะครับ เนี่ย ตรงนั้น ก็บริเวณนี้ก็ช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่คนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ชิลๆอยู่บริเวณนี้ ก็บรรยากาศดีนะครับ ลมแรงเย็นอาจจะมีแดดแต่ว่าก็ลมแรงดี ไม่คลายร้อนได้นะครับ นี่นะครับ บริเวณแหลมแท่น จุดตกปลา ก็ไป เดี๋ยวไปเดินดูนะครับ ว่ามีอะไรบริเวณนี้ด้านนี้มั่ง ก็ตอนนี้เดินมาจากหลังเวทีนะครับ ก็จะมาเจออ่ารูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทางด้านโน้นนะครับ ก็จะมีโขดหินขึ้นมานะครับ เนี่ย มีโขดหินขึ้นมา ก็เป็นไม่แน่ใจว่าเป็นโขดหินจากธรรมชาติ หรือว่าเป็นการอ่าที่ว่าเทศบาลอะไรเงี้ยเอามาตั้งเพื่อเป็นแลนด์มาร์กนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้แม่บ้านเดินไปโน่นละ เพิ่งเคยมาแหลมแท่นครั้งแรกนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีธงของประเทศอาเซียนนะครับ น่าจะเป็นธงชาติประเทศอาเซียน ก็ขาดหมดละ นี่นะครับไป ก็ นี่นะครับมีนักท่องเที่ยว อ่าไม่ใช่นักท่องเที่ยวนักตกปลานะครับมาตกปลาเป็นจำนวนมากนะครับเนี่ย ถ้าเย็นๆเนี่ยยิ่งเยอะนะครับ ตอนเย็นๆเนี่ยจะยิ่งเยอะ ก็ อี พี นี้ลุงน้ำตาลพาเลาะนะครับหาดบางแสนนะครับก็ เดี๋ยวปิดคลิป ตรงแหลมแท่นนะครับ ก็ ลุงน้ำตาลพาเที่ยว อี พี นี้ก็ มาปิดคลิปที่ บริเวณแหลมแท่นนะครับ ก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวชลบุรีนะครับ ก็ อากาศดีนะครับตอนนี้ ลมเย็นๆพัดมาจากทะเล นี่นะครับก็มี นักตกปลาเดินนะเข้ามาตกปลากันอยู่นะครับเนี่ย ก็ ตรงนี้จะเป็นจุดของสวรรค์ของนักตกปลานะครับ ไปก็ อี พี นี้ลุงน้ำตาลพาเที่ยวนะครับก็มาพาเลาะที่ หาดบางแสน อ่าชลบุรีนะครับก็ มาปิดคลิปที่แหลมแท่นนะครับไปก็ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ ลุงน้ำตาลพาเลาะ อี พี นี้นะครับก็มาเลาะดูชายหาดที่บางแสนนะครับแล้วก็ไปปิดคลิปที่แหลมแท่นนะครับ ก็ ต้องขออภัยเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับเพราะว่าเป็นการถ่ายทำ โดยใช้มือถือแล้วก็ใช้มือนะครับ ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นภาพอาจจะมีสั่นสั่นๆไหวๆมั่งนะครับ ก็เดี๋ยว ลุงน้ำตาลก็จะไปหัดลองใช้ไม้กันสั่นที่ซื้อมาให้คล่องนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ชมแบบสบายตานะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมใน อี พี นี้นะครับขอบคุณครับ